ท่านผู้ชมครับ ในการ สร้างสวน ทุเรียน แปลงที่หนึ่งนะครับ แปลงนี้ นะครับ ทำมาเริ่มทำ เมื่อเดือน มิถุนายนนะครับ มีการขุด นะครับ ขุดบ่อ นะครับ แล้วนำดินมากองนะครับ กองแล้วก็ ปลูกทุเรียนนะครับ หลังจากนั้นก็ทำตัวอาคารน้ำ และ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วมีห้องน้ำ นะครับ มีที่เก็บของมีที่พักของ คน ผู้จัดการเฝ้าสวนนะครับ หลังจากที่เรา เริ่มปลูกทุเรียนเดือน กรกฎาคมนะครับ พบว่า มีฝนตกชุก นะครับ ทุเรียนที่นำมาปลูกนั้น เป็นทุเรียน ติดตา แล้วนำมาจากชุมพรเลย ซึ่ง นำมา พักในเนสเซอรี่ ในโรง เลี้ยงต้นไม้ได้ ประมาณสองเดือน เพราะฉะนั้นอายุ ของทุเรียนที่ลง ในหลุมปลูก มีอายุ ไม่ถึงสองเดือนนะครับ หลังจากที่เราปลูกเราพบว่า ทีมงาน ปลูกนะครับ ปลูกแบบ ใช้แกบเยอะเกินไป นะครับ และดิน เหนียวมาก ผ่านน้ำได้ยาก นะครับ ปัญหาอุปสรรคช่วงนั้น ทำให้ทุเรียนเล็ก ซึ่งมีขนาด ไม่ถึงยี่สิบเซนนะครับ ที่เราปลูก มีปัญหานะครับ แต่เรา ฉีดพ่นด้วย อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง อยู่ตลอดเวลา โดยการใช้โดรนพ่นนะครับ โดรนพ่นก็จะขึ้น บิน แรกๆนะครับ ทุกวันนะครับ ต่อมาก็พัฒนา เป็นสี่วันครั้งนะครับ หลังจากนั้นเราเห็นว่า ดินที่นำ ขึ้นมาปลูก เป็นดิน เป็นเนื้อดิน นะครับ ที่ ลำบากต่อการ ไถพรวนหรือขุด พรวนต้นทุเรียนนะครับ มีความแข็ง คล้าย ลูกรังนะครับ เราจึง มีการ ทำร่องน้ำนะครับ เพื่อดึงดิน ดึงหน้าดินเนื้อดิน ขึ้นมา ช่วย ให้ความชื้น มีมาก นะครับ ทำให้ทุเรียน มีราก อากาศ ลงไปในหน้าดิน นะครับ สำหรับต้นที่เห็นอยู่เนี่ย เป็นทุเรียนที่มี การพัฒนาที่ดีนะครับ รู้สึกจะโตเร็ว ที่สุดนะครับ ในสวน มีขนาดลำต้น เท่าหัวแม่โป้งนะครับ ทั้งๆที่ปลูกต้นแรก มี ต้นที่ขนาดเล็กมาก นะครับ ยี่สิบเซน สามสิบเซนนะครับ อายุก็ไม่ถึง เจ็ดเดือนหรือหนึ่งปีตาม มาตรฐานนะครับ ทุเรียนแปลงนี้ถือได้ว่า เรามีการ ทดลองนะครับ เรามีการ พัฒนา ในการปลูกทุเรียน โดย ใช้ต้นเล็ก นำมาปลูก ธรรมดา ทุเรียนที่ มีอายุเกินเจ็ดเดือนนะครับ แต่ไม่เกินไม่ ไม่เกินหนึ่งปีจะเหมาะสมที่สุดนะครับแต่ เรามาทดลองทุเรียนเล็กนะครับ ตั้งแต่ติดตา แล้วมาใส่ถุงได้ประมาณสองเดือน เราก็นำมาปลูก ผลที่ได้นะครับ อัตราการรอดดีมากนะครับ ใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ฉีดพ่นมา ใบยังไม่ค่อย ใหญ่ เขียวเท่าไหร่ เราจึงมีการหยอดนะครับ หยอดที่โคน หนึ่งซีซี นะครับ หลังจากหยอดที่โคนหนึ่งซีซีแล้ว ทุเรียนมีการพัฒนาการ ในทางที่ดีนะครับ แปลงนี้เป็นแปลงที่ เราใช้หน้าดิน นะครับ ใช้ รถแมคโคร ทำร่อง แล้วก็ทำโคก นะครับ ในพื้นที่เดิมนะครับ พบว่า อัตราการเจริญเติบโตของทุเรียน ดีมาก นะครับ เนื่องจากเป็นหน้าดิน ที่ทำโคกนะครับ ส่วนทุเรียนที่ เราใช้เนื้อดินนะครับ ก็จะมีการเติบโตที่ช้ากว่า นิดนึง นะครับ ก็จะมี ใบที่เล็กกว่า นะครับ เนื่องจาก เนื้อดิน ไม่มีสารอาหาร ทางไนโตรเจนนะครับ จะมี สารอาหาร ตัวกลางตัวหลังมาก ทำให้ใบ ไม่ใหญ่ นะครับ แต่ไม่ตาย เนื่องจากเราใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ฉีดพ่นนะครับ เรารอให้โคนต้นทุเรียน รากทุเรียน ใหญ่ มากขึ้น ในดินนะครับ เพื่อ รับน้ำฝน ในฤดูฝนที่จะถึงนะครับ นี่ก็ เดือนมีนานะครับท่านผู้ชม เมษา พฤษภามิถุนา กรกฎาสิงหาฝนก็จะตกละนะครับ เราหวังว่าทุเรียนจะผ่าน แล้งไปได้นะครับ และ จะมีภูมิต้านทาน รับ น้ำที่มาก จากน้ำฝนในฤดูฝนนะครับ ถ้าเราปลูกช่วงฤดูฝน รากทุเรียน ต้นทุเรียนก็จะไม่แกร่งนะครับ จะ ไม่สามารถทนต่อ ฝนได้นะครับ ถ้าทุเรียนมีการ ทนต่อสภาพแล้ง ไปได้นะครับ เราก็มั่นใจเหลือเกินว่า จะผ่าน ฤดูฝนไปได้อย่างสบายนะครับ เพราะหน้าแล้งนะครับ พืชถ้าขาดน้ำนะครับ ก็จะ ไม่สามารถที่จะ มีดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับ ถ้าเรามีการให้น้ำอยู่ในระดับที่ดำรงชีวิตได้นะครับ ทุเรียนสามารถ รอดพ้นผ่านไปได้นะครับ ก็จะทำให้เราเชื่อมั่นว่า ทุเรียน สามารถทน ต่อน้ำมากได้เช่นกันนะครับ สำหรับ ร่อง ที่ท่าน เห็นอยู่ในเฟรมนี้นะครับ คือ เรามีการปลูกฝรั่ง เพื่อเสริมรายได้นะครับ ระหว่างที่ทุเรียนยังไม่ออกนะครับ เราจะปลูก ซ้ายขวานะครับ เป็นฝรั่งพันธุ์กิมจูซุยมี่ นะครับ หงเป่าสือนะครับสามสายพันธุ์ และเราจะมีการ ควบคุมคุณภาพ ด้วย อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง โดยใช้การหยอดโคน เราปลูกฝรั่งไปได้ประมาณสองเดือนนะครับ ท่านผู้ชมเห็นครับว่า เราหยอดโคนฝรั่ง ด้วย อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับ เราหยอดโคนไป พบว่า เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ เราหยอดโคน หนึ่งซีซีนะครับ ยังไม่ถึงเดือนนะครับ หยอดไป สัก สองอาทิตย์นะครับ พบว่า ต้นฝรั่ง เติบโตดีมากนะครับ การเจริญเติบโต ค่าเฉลี่ยทุกต้นนะครับติดทุกต้น เป็นที่น่าพอใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ติดทุกต้นนะครับ หยอดโคนแล้วก็ ใบต่างๆก็แตกออกมาดีนะครับ บางต้นก็ออกดอกเลยนะครับ ออกดอก ใบ ยอดต่างๆก็ ออกมา สำหรับต้นทุเรียนก็เพิ่งฟื้นนะครับ บางต้นก็เริ่มแตกใบ นะครับ เราหยอดกล้วยด้วยนะครับ กล้วยก็มีการแตก ยอดออกมานะครับ หลังจากที่เราหยอดโคนทุเรียนไปนะครับ ทุเรียนก็จะแตกใบ ใหม่ขึ้นมานะครับ สวยงามนะครับ โคน เริ่มใหญ่นะครับ บ่งบอกถึงรากนะครับ รากก็ใหญ่เช่นกันนะครับ ส่วนต้นเล็กก็เริ่มแตกตาเพิ่งฟื้นนะครับ ตรงนี้เราก็มีการเลี้ยงแหนแดงนะครับ เลี้ยงแหนแดงเพื่อ เป็นปุ๋ย ในธรรมชาตินะครับ เป็นปุ๋ยพืชสด ล็อกนี้เราก็ มีการหยอดข้าวโพดนะครับ หยอดข้าวโพดหวานมีการทดลอง หยอดข้าวโพดหวานหน้าแล้งนะครับ ผลผลิตน่าจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีการปล่อยจอก ปล่อยผักบุ้งนะครับ ลงไปในน้ำ ในท้องร่องนะครับ อัตราการเจริญเติบโตของทุเรียนนะครับ ฝรั่งติดหมดเลยฝรั่งอ่ะ เพื่อนๆเคยมาเยี่ยมนะครับ ไม่กี่วันมานี้เองนะครับ จาก ที่เคยเรียนกันมานะครับ มาเห็นสภาพสวน บอก ออกจากใจเลยว่า ยอมรับความมุ่งมั่น ของดอกเตอร์กรนะครับ นี่แหละครับ การทำการเกษตร ถ้าไม่อดทนนะครับ ไม่มีทาง ที่จะประสบความสำเร็จได้ เราอดทนต่อ สภาพนะครับ ที่เกิดขึ้นมานะครับระหว่างการทำงาน เราจะแก้ไขไป นะครับ โดยมาสรุปว่า ใช้สาร อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ครับ หยอดโคน หนึ่งซีซี ฉีดพ่นนะครับ ทุกเจ็ดวันนะครับ ใส่ในระบบน้ำนะครับ ใส่ในระบบน้ำ ประมาณสัก ห้าซีซี สิบซีซี ต่อน้ำหมื่นลิตรนะครับ ทุกเจ็ดวันนะครับ แค่นี้นะครับ ท่านก็สามารถ ดูแล พืชของท่านได้นะครับ ส่วน ใช้ธาตุอาหารก็มีความสำคัญเช่นกัน ธาตุอาหารก็ไม่ควรเกินทุก ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ ใช้ประมาณ หนึ่งช้อนชา สูตรอะไรก็ได้ครับ ต่อต้นในทุเรียนปลูกใหม่ ต้นฝรั่งปลูกใหม่นะครับ ที่เห็นนี้เรามีการเลี้ยงเนี่ยพันธุ์ไหนแดงไว้นะครับ เพื่อขยายเป็นปุ๋ยพืชสดต่อไปนะครับ เพิ่งนำพันธุ์มาจากมหาลัยเกษตรครับ เราเริ่มเลี้ยงและขยายนะครับ ระบบน้ำเราปล่อยตามธรรมชาติไม่ได้ใช้พลังงานปั๊ม แต่เวลาดูดขึ้นจากสระเราใช้โซลาร์เซลล์พลังงานสะอาด พลังงานจากแสงอาทิตย์นะครับ ดูดขึ้นไปบนแทงน้ำหอแทงน้ำหรือบ้านพักนะครับ แล้วปล่อยลงมาตามท่อนะครับ แล้วกระจายสู่ต้นทุเรียนต่อไปนะครับ รายงานความคืบหน้าครับท่านผู้ชม ตั้งแต่เดือนสิงหาถึงเดือนมีนานะครับ มูลนิธิดรกร สุขเกษมทำศูนย์เรียนรู้เกษตร อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง มูลนิธิดรกร สุขเกษมนะครับ มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาการเกษตรนะครับ เพื่อเรียนรู้อบรมรูปแบบการผลิตเกษตรอย่างปลอดภัย เราเน้นการสร้างอาหารจากภาคการเกษตรปลอดภัยต่อผู้บริโภค เราใช้ทุนของดรกร สุขเกษมเองนะครับ ไม่ได้เอาเงินมาจากไหน ท่านใดสนใจที่จะสนับสนุน หรือเข้ามาดูงาน ศึกษาการทำงานความคืบหน้าได้ที่เว็บไซต์ gon foundation dot or dot th หรือสะกดนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี โอ เอ็น เอฟ โอ ยู เอ็น ฟาว ดี เอ ที ไอ โอ เอ็น ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ หรือเบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า สาม สอง หก ห้า ห้า หก สี่ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ตัว G เล็กนำหน้า ศูนย์ แปด ห้า สาม สอง หก ห้า ห้า หก สี่ นะครับ ติดต่อพูดคุย มาชมศูนย์เรียนรู้ ดร.กรได้ พื้นที่นี้ตั้งอยู่หมู่ห้า ตำบลบ้านแก่ง อำเภอตอน จังหวัดอุตรดิตถ์ เพื่อเกษตรกรกินดีอยู่ดี และเป็นศูนย์เรียนรู้ ทั้งเยาวชน ประชาชนทั่วไป หน่วยงานต่างๆ เข้ามาศึกษาการเรียนรู้ การทำเกษตรแบบปลอดภัยอย่างได้ผล มีการลดต้นทุน ทุเรียนที่ปลูกยาก มีเคล็ดลับยังไงให้ปลูกได้ ปลูกฝรั่งเพื่อการค้าทำอย่างไร ปลูกกล้วยไข่ทำอย่างไร ติดตามหรือเข้าชมได้ทุกวันนะครับ สวัสดีครับ
ปลูกอะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุดละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี